ต้มไก่พี่น้องนะครับ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายพี่น้องใบมะกรูดข่าพี่น้องนะครับตะไคร้พี่น้อง ต้มน้ำร้อนซะก่อนนะครับผม โอ้ย หอมพี่น้องหอมเครื่องปรุงหอมเครื่องปรุงพี่น้อง สุดยอดต้มไก่ใส่ชาพี่น้องเดี๋ยวสิเอาใบชาใส่นำพี่น้องนะครับ สูตรเมนู สุดแซ่บพี่น้องนะครับผม นี่ครับ ไก่เฮาพี่น้องไก่บ้านพี่น้องนะครับผม สับไว้เรียบร้อยพี่น้องนะครับเชฟออยคือเก่าพี่น้องนะครับเชฟออยมิวสิกพี่น้อง นะครับเมนูสุดฮอตอีกแล้วพี่น้องต้มไก่ใส่ชาอีกคือเก่าพี่น้องครับผม อืม อืม
โถ เต็มหม้อ
เต็มหม้อเลยพี่น้องนะครับผม นะครับต้มไก่บ้านสดร้อนๆคือเก่าพี่น้องสุดยอดเจ็ดเมนู ใส่ชาจักหน่อยพี่น้องนะครับผม ใส่ชาอันใบอ่อนๆพี่น้องนะครับ สุดแซ่บพี่น้องนะครับต้มไก่บ้านเฮาคือเก่าพี่น้องนะครับผมนะครับเชฟออยเฮ็ดให้กินอีกแล้วพี่น้องนะครับผม นี่ สุดยอดเมนูสุดฮอตคือเก่าครับผม ขาดบ่ได้ต้องใส่ชาพี่น้อง นะครับเป็นสมุนไพรพี่น้องนะครับผม พี่น้องนะครับปาดพี่น้องนะครับเมนูสุดฮอตเฮาคือเก่าพี่น้องต้มไก่บ้าน แซ่บๆนะครับต้องใส่สมุนไพรพี่น้องขาดบ่ได้ครับผม ใส่ชาอ่อนๆพี่น้องนะครับสมุนไพรกินข้าวบ่แซ่บนอนบ่หลับต้องใส่ชาจักหน่อยพี่น้อง นี่ครับผม ปาดสุดฮอตพี่น้อง